สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
หูแบงค์แบงค์จะเอาใช่ปะเดี๋ยวแบงค์มันถามว่าพี่บุ๋มอิ่มแล้วเหรอ มันจะเอา
นี่นี่มีแกงจืดอยู่นี่ น่ากินนะ
เออ อย่างเงี้ยกินได้อ่ะนี่อะไรอ่ะ มีอะไรอีกไส้กรอกกินได้ปะ
ได้กินสิ
ไส้กรอกเป็นแป้ง
มันต้ม
ไส้กรอกมันเป็นแป้ง
มันเป็นไส้กรอกต้มมา
มันเป็นแป้งอะ
เอาไปชิ้นสองชิ้นนี่
ไส้กรอกมันเป็นแป้งอะกินไม่ได้
พักที่ปาร์คอินครับ เชียงรายฮะ เดี๋ยวคนบอกอยู่ทีมกบงั้นกบเอามือถือไปเลย
เห็นไหมเราถ้าความจริงเราก็เปิดเผยออกมาแล้วพี่ พี่พีทช้อนหนูมันเป็นช้อนอะไร
เอามือถือไปเลยฮะ
เอาเนื้อไป พี่พีทอย่าแบบทำตัวเป็นคนในยุคนี้เป็นแน่นอน
ทุกคน พิมพ์ว่าทีมพี่พีทหน่อยนะครับ
ไหนบอกว่าปกป้องหนู
ปกป้อง ปกป้องหนูตลอดเลย ทีมพี่พีท
เขาแค่เรียกชื่อเนอะเขาไม่ได้บอกว่าทีม
นี่ไง
เห็นไหมเขาโดนแค่ครั้งเขาโดนแค่ครั้งเดียวเขายังมาขอให้ว่าคนปกป้องเขาเลยฉันโดนตลอดเลย
ทีมพี่พีท <laughs> กินกันเดี๋ยวเอาขนมปังก่อน
อุ้ยกินขนมปังทำไมอ่ะมันอ้วนนะ
ไม่เป็นไรเขาไม่อ้วน
ขนมที่ไหนอ่ะ หนูน่าสงสารมากเลยอ่ะ นี่เราต้องจะแต่งงานเราต้องชีวิตต้องกินไข่ต้มลำบากขนาดนี้เลยเหรอ ถามจริง เริ่มท้อแล้วนะ ไม่เอาเดี๋ยวให้กูเรียกเสียงไม่เอา อยากกินขนมปังอ่ะ แต่โควิดกินได้นะ อดทนใช่ไหมแต่ไข่ต้มไม่ไม่จืดนะดูไข่ต้มมันกินดูฉันปรุงดิ รักษาไตต่อ
ผอมนะผอมเลยนะ
ผอม ผอมด้วยโรคไต ไม่หนูแค่แบบให้มันผอมลงนิดนึงค่ะ
บุ๋มแม่บอกว่าแม่ไปเอาชุดจากกิฟมาให้แล้วอะ หนูลองดูในไลน์ดิหนูจะเอาว่าถ้าแม่ไม่ได้ cancel หนูเลย เขากำลังจะวิ่งไปเอาให้ช่วง เที่ยงเที่ยงเนี่ย เขาบอกว่าเขาแก้เป็น เป็นไซส์หนูแล้ว หรือหนูจะเอาชุดทอง เอาชุดทองก็สวยนะ
พี่ปูว่าไงอ่ะ
ชุดทองสวย
ด้านนี้เขาใส่เหมือนคู่แฝดเลยปะเนี่ย
แต่แม่แต่แม่เขาก็จะใส่ตัวนี้สีแดงเพราะลูกค้าชอบทองคนแดงคนหนึ่งก็ได้
แล้วแม่เขาโอเคไหม
หนูอยากถ้าหนูอยากใส่เป็นคู่แฝดหนูก็ต้องเอา
โอ้
แม่เขาโอเคยังไงอ่ะ
ฮะ
แม่เขาจะโอเคยังไง
ได้เปิดเพลง Happy Birthday พี่พีทลั่น
เขาแค่เอามาเผื่อหนู
ฮะ
บนดอยเปิดเพลงพี่พีทลั่นเลยเพลงพี่บุ๋มมาเกิด ส่งคุณครูคุณครูส่งมาเด็กๆ Happy Birthday พี่พีทเต็มเลย
สวยแล้วหนู
ต้องร้องสดต้องร้องสดด้วย
แล้วเด็กแล้วเด็กมาแต่เช้ามากอ่ะ
วันนี้ คือวันนี้เราจะขึ้นดอยไปโรงเรียนตชด
รบกวนครูแกล้งลองหลอกหน่อยได้ไหมคะว่าพี่เขาไม่มาแล้วลูก
อุ้ยอุ้ย ตชดเทคนิคดุสิตใช่ไหมครับก็ตอนแรก
ร้องไห้ไหม
น้องๆมารอตั้งแต่กี่โมงนะ
แปดโมงเช้าแล้วครับ
แปดโมงเช้าเรามีมีกำหนดการขึ้นไปสิบเอ็ดโมง แต่น้องมารอแล้วน้องทำอะไรเปิดเพลง Happy Birthday หนู หนูต้องร้องสดแล้ว
โอ้โห
นักร้องไปลูก
แล้ววิวได้จาก
สงสัยวิวได้จากเดินบนดอยนี่แหละ
ตลกมากเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ คือตอนแรกอะ เราน่าจะเราต้องมาสิบหกธันวาแต่เราเลื่อนมาวันเด็ก แล้วทุกคนก็ตั้งตั้งหน้าตั้งตารอหนูเลยนะ
เขาไม่ได้รอหนูค่ะ
เพื่อไปเปิดคอนเสิร์ตบนนั้น
พูดไปเรื่อยค่ะ เราขอแวะแบบน้องลูกป้าป้าขอ ไปซื้อขนมปังโฮลวีตกินก่อนได้ไหม
ได้พี่
เอาชุดที่หนูชอบนั่นแหละ
ทำอะไรอ่ะ
เชิญปี
ว่าไงอ่ะแป๊บ
ไหนเนี่ย
ที่ไปทำอะไรกันอ่ะ
แล้วพวกขนมของเล่นอะไรของเราใช่ไหม เหมือนเขาตั้งเต็นท์เยอะมากเลยพวกขนมของเล่นคอมพิวเตอร์อะ
อ๋อของเราของเราขึ้นไปแล้วรอบหนึ่งครับของโรงพยาบาลของโรงพยาบาล
เยอะมากเลย เยอะเลย
แล้วของเราก็อีกคันหนึ่งเนี่ยที่จะขึ้นไปเล่นได้ทั้งปีเลยรอบนี้
แล้วก็ลูกบอลมีลูกบอลมีคอมพิวเตอร์มีขนม
มีคอมอ่ะเอาไว้เรียนหนังสือ น่าจะบริจาคสามเครื่องมั้งครับ
อ่าคอมเครื่องที่เขามาวางไว้ตอนนี้
เธอฝากเธอไปทำบุญเหรอ
ใช่บินตามมาไหมยังทันนะ
ฮะ
สวัสดีค่ะพี่บี
โอ้มาดีจ้า
ปูอยู่ข้างหลังเห็นไหม
อ่ะพี่ปูก็อยู่เหรออ้าวเธออยู่บนดอยกันหมดเลยเหรอไปทำอะไรกันอ่ะ
จะไปแล้ว ไปทำบุญไงคะ
เอ้ยฝากทำบุญด้วยดิ โอนที่ไหนอ่ะ
คนในในเฟซเลยใน ไอจี
เลยอย่าพูดเรื่องแอปอื่นเยอะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เออเวอร์ไอนี TikTok I love you TikTok ร้องเพลงเร็ว เร็วๆพีเธอต้องร้องเพลงฉันรักเธอ TikTok เร็ว
รักเธอ TikTok คืออะไรอ่ะ
ๆเอาก็เวลาพูดถึงอันอื่นไง เธออยู่จังหวัดอะไรอะคะ
เชียงรายค่ะเชียงราย
หล่นทุกวันเลย
แบบไม่ไม่ค่อยอยาก
บุ๋มบุ๋มเมื่อวานเมื่อวานมีมีคนเข้ามาป่วนในในไลฟ์พี่ด้วยเห็นเห็นเขาบอกว่าไปป่วนในไลฟ์บุ๋มเหมือนกันชื่ออะไรนะชื่ออะไรไม่รู้ว่าสองพยางค์อะ
โมนา
พี่เลย เออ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 
อุ้ยอย่างนี้มันเจอหนู
เออเออ เออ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 เขามาป่วนในไลฟ์พี่เขาพิมพ์มาบอกว่าดาราตกอับ แล้วก็ เออแล้วก็เขาพิมพ์อะไรก็ไม่รู้ว่า
อีโมนาอีกแล้วนะ
เขาไปป่วน เขาไปป่วนในไลฟ์บุ๋มเหมือนกันเหรอ
จะเอา ที่มันบอกไงบอกว่าฉลาดนะจับผู้ชายรวยที่หนูบอกว่าอ้าวแล้วพี่มีปัญญาไหมคะแต่หนูมีปัญญานะคะ
พูดเหมือนพี่เลยอ่ะเมื่อวานพี่ก็บอกเมื่อวานพี่ก็บอกว่าโอ้ยสงสัยว่างละสิเดี๋ยวค่อยเป่าลูกสงสัยว่างละสิแอบไม่มีใครเอาแน่เลยใช่ไหมมาว่างเนี่ย
ลดความอ้วนนะเมื่อเช้าเขากินไข่ต้มสี่ฟองเองนะ
<laughs> อะไรนะ
เขากินไข่ต้มแค่สี่ฟองนะเพื่อลดความอ้วน
ทำ ไอ เอฟ ดิไม่กินข้าวเย็นเหมือนเธออะทำ ไอ เอฟ อะให้น้องบุ๋มทำ ไอ เอฟ ดิ
ไอ้จะทำไงนะ
ก็แบ่งเป็นชั่วโมงอะ
แบ่งเป็นชั่วโมงไงกินกินกินแปดไม่กินสิบหก ใช่ป่ะกินแปดไม่กินสิบหกใช่ป่ะ ใช่ใช่กินแปดไม่กินสิบหกหรือว่าจะกิน สวัสดีครับเร็ว
สวัสดี
สวัสดีครับอาพีทกับอาบุ๋มเร็วลูก
ค่ะสวัสดีหล่อๆ
วางไว้ที่
เจนเป็นเด็กดีไง
ให้เรียนเก่งแบบอาพีทได้ไหมคร
คุยกับัพี่ปูก่อน
บ
ถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง โอ้ย
สวัสดีป้าปูก่อน
โอ้ยต่อแล้ว
โปโป้โปโป้เปล่าว่าโปโป้เปล่าอ่ะสวัสดียิ้มหวานให้ทุกคนได้ไหมครับยิ้มหวานครับ
หนึ่งนะคะ เดี๋ยวมา
สวัสดีทุกคนค่ะคุยกับบีไปก่อนนะคะเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะคะ
ต้นตัวยักษ์
ต้นจั่วยักษ์อะไรลูก
ต้นถั่วยักษ์
หล่อแล้ว
อืม
อันใหญ่
อัญญายายไปหาอาพีทกับอาบุ๋มไหมไปไหมเขาอยู่บนดอยนะไปไหม ไปไหมครับ ไปไหมอ่ะ
หน้าเหมือนพี่จู้เลยจริง
เธอไม่น่าเหมือนฉันบ้างเลยเหรอไม่มีส่วนไหนเหมือนฉันบ้างเลยเหรอเธอ
ๆตา
ไม่หน้าเหมือนพ่อพี่บี
เออมีคนบอกว่าหน้าเหมือนพ่อพี่วันก่อนแบบเพื่อนๆเจอพ่อพี่บอกอยากจะเข้าไปอุ้มเลย นึกว่าเป็นวินเซนต์
หน้าเหมือนพ่อพี่บียังไงก็หน้าเหมือนพ่อพี่บีสุด
หรอเหมือนเหมือนมากเลยเหรอ
ๆทำผมอย่างนี้ยิ่งเหมือนไงก็ไม่รู้ใช่ไหมครับ
เรียบร้อย
เหมือน เหมือนไหมครับ
อืมอยากมาหา อยากมาหา
โอเคอยากไม่หามามีป่ะ ไปเดินเล่นป่ะ แล้วเธอกลับกันวันไหนเนี่ย
วันนี้แหละตอนเย็นค่ะ
เธอฉันแบบเพิ่งเพิ่งตื่นแบบสดสดร้อนๆเลยอ่ะเธอ ฉันกินยาแบบว่ายาแบบ ยาฮอร์โมนแล้วแบบ อ่วมมากอะตอนเนี้ย
เหมือนคุยสามคนนะ
วันนี้มี วันนี้มีคลิปเธอนะ
กี่โมงในแอปแดงเหรอ
ใช่ใช่ตอนห้าโมงเย็นไปดูนะ
กี่โมง ทำไมเธอหน้าใสจังวะเธอใช้อะไรอ่ะ ใช่ป่ะทำไมพี่บุ๋มทำไมพีหน้าใสอ่ะ
อย่าให้หนูพูดพี่บี รอบนอก
เธอใช้อะไร ไม่เธอถามจริงๆวันนี้เธอเธออาบน้ำกี่ชั่วโมง
ต้องขนาดนั้นเลยเหรอ
เขาถูกใจแล้วเนี่ยเขาชอบแล้วเนี่ยเขาฟินแล้วเนี่ย
ครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมง
แล้วทาครีมกี่ชั่วโมง
นั่นแหละรวมอยู่ในครึ่งชั่วโมง
แล้วทำผมกี่
พี่พิมพ์อาบน้ำ
รวมทุกอย่างในครึ่งชั่วโมงเหรอ
ชั่วโมงหนึ่งก็ได้ ชั่วโมงหนึ่ง
เป็นผู้ชายที่อาบน้ำแต่งตัวชั่วโมงหนึ่งค่ะ
เออพี่พี่ไม่เข้าใจเลยอะบุ๋มเออสามีท่านผู้บริพี่ก็เหมือนกันก็ชั่วโมงหนึ่งเหมือนกันพี่ก็งงเหมือนกันพี่สิบนาทีแบบครึ่งชั่วโมงพี่แต่งหน้าทำผมแบบอย่างรวดเร็วได้อะ
วินเซนต์สกปรกมาก เอาออกเลยครับ
แต่ว่าแต่ว่าจริงๆอ่ะมันมีตัวหนึ่งที่ใช้ฉีดอ่ะดีมากเลยนะ
พูดได้ใช่ป่ะฉีดอะ อะไรอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไลน์
เดี๋ยวหลังไม่นะ
เอาออกครับ
เราอะ ชอบทำให้ทุกอย่างมันอันตรายนึกออกปะ
เออ
อันตราย
เธอเธอแต่ฉันก็ว่ามีตัวหนึ่งที่ฉันไปทำมาแล้วฉันรู้สึกว่ามันแบบ มันแบบเออดีขึ้น แต่เราพูดอันนี้ไม่ได้ใช่ป่ะเออ ฉันรู้สึกว่าฉันไปทำมาแล้วแบบมันหน้ามันแบบหรือฉันคิดไปเองคนเดียวก็ไม่รู้ว่าเธอ มันเหมือนมันตึงๆยังไง
อะไรใครบอกบอกจะฟ้อง
ฟ้องพี่บี
ฟ้องพี่บีเรื่องอะไรนะ
อาบน้ำนาน
อาบน้ำอาบน้ำแบบนานมากปะ ชั่วโมงหนึ่งเลยเหรอ
อยากแบบ
เธอผอมลงปะ
แวะ ขอแวะเซเว่นได้ไหมโหแล้วทีหนูไม่ทักหนูบ้างเลยเหรอพี่บีหนูสาห์รถ
ไม่
บุ๋มลดไปกี่โลแล้วว่า
น่าจะมีสามถึงห้า
สามเวอร์ห้านี่เวอร์ไปพี่พีสามก็เวอร์ไป
ถ้าจะ หรอ
สามขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ จริงๆ ต้องมีสามอ่ะ
เราดูกันออกได้ขนาดนี้
บุ๋มเอา เอาเอาผอมเท่าตอนที่เล่นแจ๋วใจร้ายสิบุ๋มเล่นแจ๋วใจร้ายใช่ปะตอนนั้นผอมนะ
ตายตาย โรคแล้ว อันนั้นเป็นโรคนะพี่ ไทรอยด์นะ
ตอนนั้นผอมนะ อ๋อเออแจ๋วใจร้ายตอนนั้นพี่ว่าผอมนะแขนพี่กลับไปดูรูปอะแขนเล็กเลยอะ แต่เอาจริงๆตอนแต่งงานอย่างที่บอกทุกคนก็ผอมมาแหละพี่ยังน้ำหนักแค่สี่สิบสามเลยตอนแต่งงานอะ
ใช่ผอมมาก เราเจอกันตอนแรกผอมมาก เมื่อสิบปีที่แล้ว
เออ
พี่บีผอมมากจริงๆมีแต่ตูด
เออแต่ตอนนี้ <laughs> ตอนนี้ทำยังไงก็ไม่ลงแล้วว่าพอมีลูกแล้วว่า นึกออกปะ
ไปวิ่งไหม
แต่เดี๋ยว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 จะผอมละแต่เดี๋ยวรอรอทีเดียวเลยเดี๋ยวผอมเลย
ตอนรอคืออะไรอ่ะ
เชียงรายค่ะ
อ๋อ
มาทำบุญครับ
พี่ปูหนูไม่ผอมบ้างเหรอ
มามาทำบุญเดี๋ยวขึ้นดอยครับ ไปโรงเรียนตชด
ก็ขนาดพี่พี่ยังบอกเลย
พี่ปูหนูไม่ผอมอ่ะเนี่ย
ไม่แต่หนู
ไปที่ไปไปรอบเนี้ยไปตชดเธอไปสร้างโรงเรือนให้เขาปลูกผักด้วยนะ
ไม่หนูดู เพิงอะไรอย่างงี้
เล็กลงนะ
อ๋อเหรอ
อืม
ไม่แล้วคือเป็นโรงเรียนที่แบบขาดแคลนใช่ปะ
ผมงอก
ใช่เป็นโรงเรียนชายแดนแบบมีเด็กแค่เจ็ดสิบคนอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นเด็กที่ไม่ใช่สัญชาติไทยไม่มีงบอะไรเงี้ยเป็นโรงเรียนแบบโรงเรียนไม้ๆเลยอ่ะที่จะขึ้นไปอ่ะ
ใช่แล้วหนูก็กลับไปกิน
โอ้ ยเธอ อนุโมทนาบุญสาธุด้วยนะเดี๋ยว ฉันฉันโอนฉันโอนไปที่ไหนได้บ้างอ่ะ
ไปกดดูก่อนไปกดดูอยู่ในนั้นแหละ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันไปกดดูแล้วเดี๋ยวฉันฉันฉันโอนไป แล้วเธอต้องขึ้นไปกี่โมง
เออเดี๋ยวขึ้นแล้วนะนัดโรงเรียนไว้สิบเอ็ดโมงนี่สิบโมงสิบห้าอยู่บนดอยช้างอ่ะ
เธอฉันผอมลง ฉันผอมลงบ้างไหมอ่ะฉันก็ลดไปประมาณกิโลหนึ่งสองกิโลฉันผอมลงบ้างไหมอ่ะ
กิโลหนึ่ง
กิโลหนึ่งนะป่ะก็เมื่อกี้เช้ามันตื่นมายังไม่ได้กินอะไรก็ไปชั่งน้ำหนักตอนเช้าว่ามันก็ผอมปะ
จริงๆแล้วอย่าช่างตอนเย็นนะจะได้มีกำลังใจ
เธอแต่ถ้าบุ๋มลองทำ ไอ เอฟ ดูดิพี่ว่าพี่ไม่กินข้าวเย็นพี่ก็ว่ามันก็ลดลงนะ พูดถึงแล้วอะ
แต่นมอ่ะ เหมือนเขาให้กินได้แค่แบบกาแฟอะไรตอนเช้าหรือสักอย่างแล้วหนูไม่ได้อ่ะ
อะไร อ๋อพี่ก็ไม่กินกาแฟพี่ทานไม่เป็น
กินกาแฟแต่หนูติดกาแฟต้องกาแฟใส่นมเขาต้องไม่ใส่นม
เอาแล้วกินกาแฟดำไม่ได้เหรอ
ไม่ได้กินไม่เป็น
เออเขาบอกว่ากินกาแฟดำแทนไปอ่ะบุ๋ม แล้วกินพวกโปรตีนไม่ได้เหรอ พวกโปรตีนอ่ะ พีเธอให้บุ๋มวิ่งสิวันละหนึ่งชั่วโมงมันก็ลดแล้วปะ
รถวิ่งนะยอมวิ่ง
เดินเร็วก็ได้ถ้ายังไม่อยากวิ่งอ่ะเดินเร็วก่อนก็ได้ โอ้ย อ่อนหวานกันตอนเช้าอีกแล้วลูกเอ้ยลูกๆเอ้ย เชยคางกันอีกแล้วลูก
ชื่อตชดชื่อตชดเทคนิคดุสิตครับ
เออเธอให้น้องบุ๋มเธอพาน้องบุ๋มวิ่งตอนกลางคืนสิ
แล้ววิ่งแล้ววิดีโอคอลมันก็ยากเหมือนกันนะ
ไม่ได้ฝุ่นเยอะที่หมู่บ้านหนูอะ
อ๋อใช่ใช่แต่ตอนนี้ฝุ่นเยอะมากไม่วิ่งกันวิ่งบนลู่
cardio อ่ะ cardio ทาบาตะอะพีทเธอเปิดทาบาตะให้บุ๋มให้บุ๋มเล่นดีสี่นาทีอ่ะ
ใช่ใช่ คืออะไรอ่ะ
ที่มันเป็นการออกกำลังกายแบบสี่นาทีแล้วแบบว่ามันจะแบบ heart rate มันจะวิ่งสูงอ่ะแค่แต่ว่าแค่สี่นาทีนะแต่หอบเฮือกคักเลยแหละ ผมฉันยังเปียกอยู่เลยอ่ะ
อมตะ
เออทาบาตะแอปแดงเธอลองไปให้น้องบุ๋มเปิดดูดิสี่นาทีหอกเลยอ่ะ
จากคูโบต้า
ใช่พี่บีดุหนูเห็นไหม เอ้ยไม่ใช่พี่พีดุหนูเขาให้ฟ้องพี่บี
ทำไมอ่ะเมื่อเช้าน้ำเสียงน้ำเสียงไม่ smooth อีกแล้วเหรอเธอ
ไม่เขาเป็นอย่างนี้จริงๆถ้าเวลาเขาหิวข้าวอ่ะพี่บีเขาจะเหวี่ยงโดยที่เขาไม่รู้ตัวตอนเช้าเขาไม่รู้ตัวรู้พี่พีทเราแบบสั่งกาแฟแบบมันสั่งกาแฟได้นะแล้วก็แบบเนี่ยสั่งดิสั่งไหมพี่พีก็บอกว่าแล้วหนูจะให้เขาสั่งใช่ไหม พูดอย่างนี้กับหนูอ่ะ
ใช่เหรอ
ลืมตัวอีกแล้วเหรอเธอ
ถ้าพี่พีทไม่กินข้าวพี่พีทเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยอ่ะ
ว่าต้อง
ตอนเช้าอ่ะ
มุมหาข้าวให้พี่กินหน่อยนะตอนเช้าอ่ะ
หมุมตื่นหลังพีทอีกด้วยซ้ำ
ผมตื่นสาย เดี๋ยวไปเก็บของกันนะเดี๋ยวไม่ทันดูเอาออกมายัง
โอเคไว้เดี๋ยวเจอกันเธอบ๊ายบาย
เอามัน
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ทันใช่บ๊ายบายนะครับเดี๋ยวคราวหน้าจะ
บ๊ายบายจ้าบ๊ายบายค่ะ
ตบเห็นไหมจริงๆพี่พร
ไม่
ไปแล้วด้วย เดี๋ยวไปเจอกันบนดอยถ้ามีสัญญาณ